จากบันทึกในหนังสือตามรอยสกลนคร สำนักงานโบราณคดี และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ 7 ขอนแก่น ทำให้เราทราบว่า ในการสำรวจของนักวิชาการในอดีตนั้น ใบเสมานี้มีลักษณะพิเศษคือ ด้านหนึ่งสลักเป็นรูปคนแบกเด็กอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว และอีกด้านสลักเป็นรูปคนถือกระบอง ใบเสมาแผ่นนี้มีขนาดความกว้าง 63 เซนติเมตร ยาว 150 เซนติเมตร หนา 25 เซนติเมตร หากเมื่อพิจารณาอย่างละเอียด นักวิชาการหลายๆท่าน ได้ให้ความเห็นว่าเป็นภาพจำหลักที่แสดงเรื่องราวในวรรณคดีรามายณะ และในส่วนภาพคนแบกเด็ก คือตอนพิราชลักพาตัวนางสีดา ลักษณะของซุ้มเรือนแก้วที่ทำเป็นกรอบของใบเสมา ทั้งภาพจำหลักที่สลักไว้บนใบเสมาทำให้ใบเสมาหลักนี้ แตกต่างจากใบเสมาที่มีการพบอยู่ทั่วไปในประเทศไทย เป็นไปได้ว่าใบเสมาหลักนี้เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะทวารวดี บวกศิลปะแบบขอมทำให้เราเข้าใจว่า อาณาจักรขอมและอาณาจักรทวารวดีมีความเกี่ยวเนื่องกันในบางช่วงเวลา แต่เป็นที่น่าเสียดาย ใบเสมาหลักนี้ได้หายไปจากวัดบ้านม้าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เป็นระยะเวลากว่า 40 ปีมาแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงสถานที่ที่พบ และร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมโบราณในดินแดนแห่งนี้เท่านั้น วันนี้ลุยผ่านเลนได้ลงพื้นที่ วัดบ้านม้าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เพื่อสืบค้นเรื่องราวในอดีต ติดตามไปพร้อมกันครับ เป็นที่น่าสังเกตว่า จุดที่พบใบเสมาบ้านม้าแห่งนี้ อยู่ห่างจากอโรคยาสารหรือปราสาทบ้านพันนาเพียง 800 เมตรเท่านั้น นั่นแสดงว่าปราสาทบ้านพันนากับจุดที่พบใบเสมาบ้านม้าอาจมีความเกี่ยวเนื่องกันในอดีต เราได้มีโอกาสสอบถามหลวงปู่หวา อายุ 68 ปี ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านม้าแห่งนี้ครับ ท่านเมตตาเล่าให้เราฟังว่า ในอดีตเมื่อประมาณ 40-50 ปีที่ผ่านมา จุดที่ใบเสมาเคยตั้งอยู่ เป็นเนินดิน เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีฐานเป็นศิลาแลง มีใบเสมาปักไว้หลายใบ ในส่วนของใบเสมารูปคนอุ้มเด็ก ปักอยู่ทางทิศเหนือ
เป็น คือจัง เป็นด้านหนึงอะ ลูกผู้เดียว ลูกหนึงอะมีสอง
อืม
แบกลูก ลูก
แม่นบ่ครับ
ด้านหนึ่งแม่น
สมัยปู่ยังน้อยยังเคยเห็นอยู่เนาะครับเนาะ
เคยเห็นอยู่
หายไปจักปีแล้วครับนี่จากนี้
โอ้30 40กว่าปีแล้ว
40กว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
ที่บอกว่าเป็นตำนานว่าถ้าเกิดเฮาขุดเพิ่นขึ้นมาสรงน้ำสรงหยังแล้วสิภัยสิแล้งบ่เกิดภัยแล้งบ่เป็นแนวใด
บ่
บ่มีเนาะอันนั้นเนาะ
เคยขุดจักเที่ย
อ๋อครับ
บ่ขุดจักเที่ย อยู่ไหนก็อยู่หั่นเลย
ตั้งอยู่บ่องนั้นน่ะบ่ครับในกลุ่มมันน่ะบ่ครับปู่
อยู่ใน นี่แหละ อยู่ใน
อยู่ในกลุ่มมันน่ะบ่ตรงนั้นคือฐานปราสาทเก่าบ่ครับ
ฮะ
ตรงนั้นน่ะมันเป็นโพนบ่ตรงนั้นน่ะ
แม่น
เป็นโพนแล้วก็ใบเสมาก็ตั้งอยู่
แม่น ใบสิมาตั้งอยู่ อยู่ มันสิฝังอยู่ในด้านทิศเหนือที่แรก
อืม
ด้าน
ในปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้ ได้มีการปรับปรุง มีการก่อสร้างอาคารและศาลาปฏิบัติธรรม เราพบกองหินทรายที่แตกหัก พบใบเสมาที่เหลืออยู่พอให้ได้เห็น2ใบ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาจัดการโบราณวัตถุที่เหลือ